สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย สิเมื่อเลยพี่น้องมื้อนี้ เจ๊เพิ่นพาออกไปหาซื้ออัน ของอันเมื่อผากลูกชายพี่น้องแล้วก็ซื้อยมซื้อยาที่ไทยอะไรเนาะเมื่อ ให้บ่าวขวัญเฮ็ดงานถาพี่น้องเอ้ย ซบจืดเจเร็ว <laughs> ลูกชายโทรมาพี่น้องเมื่อคืนนี่บ่ได้พากันนอนหมดคืนว่าซั่น ส่วนน้องมวยก็เดินทางก็เพื่อสิฮอดกับประมาณมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย คนคนเยอะไหมคะที่ทำบุญอะ
ไม่ ก็แค่ ลุงกับป้านะอะไรเงี้ยแค่ไม่กี่คน เราไม่ได้แบบ งานใหญ่ไงเนี่ยครบรอบ ปีที่สามแล้ว
สามปีแล้ว
เออสามปีนี้
โอ้
หน่อไม้เอามาก็เดี๋ยว
ลมพัดเหี่ยวหมด
ไปทำกับข้าว
<laughs> ลมพัดเหี่ยวหมด
ยังไม่มีเวลาได้ทำเดี๋ยวเช้านี้ก็ทำบวชฟักทอง เอาไปวัด
อ้าวหนูว่าอร่อย
ฮะ
ทำไมเนื้อมันไม่เหมือน ที่หนูเคยทำ หนูทำแบบเนื้อมันจะ
เนื้อเป็นไง
ไม่ไม่ติดกันแบบนั้นมันจะไม่เหนียวไม่อะไรแบบนั้นมันจะไม่หนึบแบบนั้น
แสดงว่าฟักทองมันไม่มันไงแต่
ผสมไม่เหมือนกันนะ
เออ อันนี้ฟักทองมันมันไงมันก็เลยเหนียวเหนียวใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เออฟักทองมันมัน
ขวัญบอกว่าเจ้าอะทำไม่เป็นว่างั้น
พี่ใส่ไอ้นี่ด้วยพี่ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป
<laughs> เออ
ใส่น้ำตาลปี๊บผสมน้ำตาลทรายหน่อยนึง มันก็จะนัวนัวถ้าถ้าน้ำตาลปี๊บมันจะไม่หวานแบบ ไม่หวานแบบจืดๆอะแต่ถ้าเอ้ยน้ำตาลทรายอะมันจะไม่หวานแบบ น้ำตาลทรายมันจะหวานโดดเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อย่างถ้าเราใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะพาให้มันเหนียวเหนียวหน่อยอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบเหมือนยางๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีแป้งเนาะ
อืมเหมือนเหมือนใส่แป้งเข้าไป
อ้าววันนี้มีตลาดเหรอคะ
ตรงนี้มันขายตลอดอยู่แล้ว
โอ้ โอ้รองถงรองเท้า
นมเอสน้อย
เข้ามาซื้อเอาขนมแล้วก็มาม่าพี่น้อง นี่ไง แบบนี้แหละนี่
อ๋อ
จากตัวเย็นเนี่ย มาจากไทยเนาะ
เออของไทย แลคโตเย็น
ลูกลูกหนูกินเบอร์สอง
สูตรสอง หกเดือนถึงสาม
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเออสองร้อย
เท่าไหร่ที่บ้านเท่าไหร่
สองร้อยค่ะ สองร้อยสิบห้า สองร้อยสามสิบบาทประมาณนี้แหละ
ราคาพอๆกันเนาะ
ค่ะพอๆกันนะ อันนี้
ทำไมถึงกินอันนี้ล่ะ ที่โรงพยาบาลเขาให้กินแบบนี้เหรอหรือว่ายังไง
ตอน เฮากินดูแลก ดูแลก แรกเกิด เนี่ยแบบนี้ค่ะ
แบบนี้มีมีแบบนี้มีไหมที่นู่นน่ะ
ดูแลกดูโปร
ยี่ห้อแบบนี้มีไหม
มีค่ะ แต่ว่าไม่ได้ให้กิน
แต่พูดถึงว่าถ้ากินนะให้กินพวกเนี้ยจะดีกว่า
อืม
พวกเนี้ยแต่เราก็ดูเอาที่แบบว่ามันไม่แพงมาก แต่ถ้าให้กินให้กินแบบนี้ดีกว่าอันเนี้ยมัน
แรกแรกเกิดเขาเกิดมาเขากินอันนี้
พี่เพิ่งจะเคยเห็น ดูโปรดูแลบ
ค่ะ แล้วพอหมดอันนี้กล่องหนึ่งหนูก็เปลี่ยนมาให้กินอันนี้เบอร์หนึ่ง
อืม ถ้าพูดถึงกินนะกินพวกนี้ดีกว่าพวก เอส ยี่สิบหก ไอ คิว เนี่ย พวก เอส ยี่สิบหกเนี่ย พวกอันเนี้ย จะดีกว่าอันนี้พี่ก็เพิ่งเคยเห็นยี่ห้อเนี้ยเพิ่งมา แอคโตเยน เออก็ไม่แพงเนาะของก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบเก้าบาทอะ
สิบเจ็ดแผ่น
สิบเจ็ด
ที่นนท์เท่าไหร่
แปดสิบเก้าบาท สามสิบพัน หก หกสิบบาท หกสิบกว่านี่แหละ
ถูกกว่าไทยเขาว่ะ
บางบางอย่างก็ถูก บางอย่างก็แพง
อืม อืม งั้นก็ไปซื้อนู่น
ค่ะ อะไรที่แพงก็ไปซื้อนะ
ไม่ต้องหอบหิ้วไปที่นี่มันแพง เออบางอย่างก็ถูกบางอย่าง
ใช่ บางอย่างมันก็ถูก ส่วนนี้ไม่มี นี่ ซื้ออะไร สาม นี่สามสิบบาท ใช่ราคาอันนี้เนาะ
ใช่
ยี่สิบห้า ซื้อไปพอเขามาวิ่งรับพอได้ให้เขาได้กิน
ไอ้ตัวน้อยมันกินขนมไหม
กินขนมกินเก่งแต่แต่ขนมแบบขนมปังขนมอะไรไม่ไม่กินชอบกินกรอบๆชอบกินขนมกรอบ
เออ <laughs> ซื้อไอเนี่ย ลองซื้อแจ็คไปให้กินดิ
อะไรคะ
ขนมแจ็คอะ
แบบไหน
อยู่ฝั่งนู้น
ไม่ดู
ไป
ตัวไหนคะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะแจ็ค
นี่อันนี้เขาก็ชอบกิน
นี่นี่
อะไรตัวไหนเนี่ย
เนี่ยห่อเออ
อ๋อ
นั่นเนี่ย
มันไม่เผ็ดนะคะเนี่ย
ฮะ ไม่เผ็ด มันเป็นซอสจิ้ม เป็นแบบเค็มๆอ่ะ เอาติดไปเลย สองห่อ สามห่อ ห่อละสี่บาทเองอะ มันลดราคาน่ะ นั่นเนี่ย เผื่อเขาจะชอบกิน
อันนี้แพงเนาะ
ยี่สิบหก
มาม่าอยู่ชน
มาม่าอยู่ฝั่งนู้น
เย็นเจี๊ยบเลย
แม่หมวยหยิบใหญ่เลยอะ แม่หมวยไม่ดูราคาเลย แม่หมวยหยิบอย่างเดียวเลยอะ
หกสิบเจ็ดบาท แล้วเราซื้อตรงนู้นมันกี่บาทคะ
ประมาณเนี้ยแหละ อันนั้นรสเย็นตาโฟ
อันนี้หกสิบสามอันนี้หกสิบเจ็ด
มาฮอดห้องเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง น้องหมวยเพิ่นหิวข้าวแรง
สบายดีค่ะน้อง
ได้ยังน้องหมวย
ไปเมื่อกี้นี่เกือบหมดเงิน สิเขาสองพันบาทพี่น้อง เพราะว่าแพงน้ำยาเนาะพี่น้อง ซื้อยามาให้แม่ใหญ่กับหลานชาย ขนมพี่น้อง มาม่า ว่าตัวหมอเทือสิแตกหมดเลยล่ะ แพมเพิร์สอันนี้พี่แอมซื้อให้พี่น้องขอบพระคุณพี่แอมหลายๆพี่น้อง กับขนมพี่น้อง เฮามาบ่เฮิงพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้สำเนียงเลยเนาะของฝากของตอน ที่จริงน้องมวยนั่น ว่าสิบ่ซื้อเลยพี่น้องว่าสิเมื่อแต่โตกับเสื้อผ้าที่ พอได้ใส่
ปรับยันลูกชายมาลาด
แม่นบ่าวขวัญเพิ่นว่า ยันลูกชายมาลาดต้องก็ต้องซื้อซื้อเมื่อถ้าเพิ่นแล่นมาลาดมื้อนี้น่ะสิเอาอิหยังให้เพิ่นนะนะพี่น้อง นะ เฮาก็ซื้อมาแล้วก็สิแบ่งให้บ่าวขวัญไว้กินนำพี่น้องบัดลงงานจักเพิ่นสิเอาไว้กินหรือบ่
เพราะว่าบ่ควันก็บ่ได้ค่อยกินดอกพ่อแม่พี่น้องขนมกรอบแบบนี้เราก็กินแต่ขนมพวกอันอิหยังก็น้องมวย
ขนมปัง
เออขนมปังเนาะ
น้องมวยบ่ได้ซื้อมา
แต่ลูกชายมันกินแบบกรอบๆ
ลูกชายมักกินแบบกรอบ
อื
ลูกชายมักกินคือแม่พี่น้อง
ม
แม่เพิ่นมักแม่นี่
อืม ถูกใจลูกชายหล่าพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านเพิ่นส่งคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นไข้พ่อแม่พี่น้องอันเมื่อคืนนี่
โดโซ
ตีสามเนาะตีสามยังบ่ได้นอนพ่อใหญ่เพิ่นว่าพาขี่รถอัน ถีบไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าอะไรพ่อแม่พี่น้อง อยู่ได้นำจักรยานไฟฟ้าเนาะคันบ่มีจักรยานไฟฟ้านี่ก็โอ้ย
มวยก็จะได้กินข้าวพี่น้อง ข้าวเช้าแล้วนี่บ่ายสองแล้ว
ก็จังได๋ก็ขอบพระคุณหลายคู่หลายคนเนาะ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งกำลังใจมาให้บ่าวขวัญและก็น้องมวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็สู้ต่อไปเนาะ เพื่ออนาคตของลูกชายพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่าวขวัญก็สิได้สู้งานกันต่อจังได๋ก็สู้ๆบอกตัวเองพ่อแม่พี่น้องบอกตัวเองเสมอหั้นแหละว่า จะได้ก็สู้พ่อแม่พี่น้อง ให้น้องมวยเพิ่นเมื่อเบิ่งลูกเบิ่ง แม่ทางบ้านพู้นแหละว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ส่วนบ่าวขวัญเองก็สิสู้อยู่ทางพี่ เฝ้าเก็บเงินเก็บคำพ่อแม่พี่น้องเมื่ออยู่นำลูก หิวข้าวแห้งไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องมวย
ซื้อเพิ่มมากินพี่น้อง
เพิ่นก็สิได้ซอยเฮาแต่ตอนแลงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องน้องมวยก็ได้ สิได้ซอยแต่ตอนนั้นแลงจักสิซอยส่ำใดเนาะ เพิ่นสิได้กลับแล้วบาดนี้
ปกติทุกคนสิเห็นเนาะถ้าผู้ใดที่ว่าติดตามมามาเรื่อยๆบ่าวขวัญกับน้องมวยบ่เคยแยกกันอยู่พี่น้อง
อืม
เห็นน้องมวยไม่เห็นบ่าวขวัญเห็นบ่าวขวัญไม่เห็นน้องมวยพี่น้อง โตติดกันตลอด แล้ววันนี้ละไพ่สิเป็นคนอยู่ได้
ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเนาะที่เพิ่นพาไปซื้อเครื่องซื้อของเมื่อผากลูก
แม่น
กะ อันนี้ก็จะเป็น พวกขนมข้าวต้มให้พี่น้อง
เดี๋ยว ตอนแรกพุ่นแหละเนาะพี่น้องเขาจังสิ มาเก็บเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
เอาละพ่อแม่พี่น้องบุคคลนี้ก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง พบกันโอกาสหน้าสบายดี